รถคันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากออเดอร์อันดับหนึ่งของโรงงานปทุมธานีคลอง5 คลองหลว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 ง เป็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าเก่าไฟแรงที่มาขายชามั้ยได้ไม่ถึง1ปี ก็มีออเดอร์อาทิตย์ละ 24,000 ถุง ปกติพี่เมย์กับพี่เป็กนี่เขาจะมากันสองคน แต่ว่าวันนี้เอาตัวน้อยมาด้วยนะ แล้วก็เด็กจากกงเหลาอะ มาด้วยนะ มาถึงเราก็จะให้ใส่รองเท้าบูทเพื่อความเรียบร้อยนะเปลี่ยนรองเท้าบูททุกคนนะ อันนี้น่าจะชื่อน้องดีนนะ น้องดีน ชื่อก็เรียกยากจริง <laughs> น้องดีนนะ เปลี่ยนรองเท้าบูทเพื่อความเรียบร้อยนะ ตัดภาพมาที่แม่ค้าเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้กำลังเซ็นอะไร <laughs> เหมือนโฟร์แมนเลยอะเหมือนโฟร์แมนทำอะไรสักอย่างเลย <laughs> น่าจะจดออเดอร์ของพี่เมย์นะว่าเขารอบนี้เขาทำยอดไปได้กี่ถุงนี่มีการโชว์สักหน่อย นี่ดูทรงน้องฟิล์มเราน่าจะแรงเหลือนะ โอ้โห เข็นรถใหญ่เลย <laughs> เข็นรถแล้วก็มีพูดจาพูดคุยกันนะเล่นกับฟาเดลด้วย เพราะว่าฟาเดลมาที่ไรนี่พี่ฟิล์มแกล้งตลอดเลย <laughs> ไม่ค่อยจะถูกคอเท่าไหร่อะนี่เดี๋ยวพี่เป็กจะมาเปลี่ยนรองเท้าพี่เป็กเจ้านี้เขาจะควงโชว์ <laughs> พูดไม่ได้แค่คำควงโชว์ละ <laughs> มีการควงเท้าบูทเดี๋ยวถ้าหลุดมือไปงานเข้าเลยนะการยกนิ้ว เจ้านี้เขาไม่ธรรมดาจริงนี่ตอนนี้เราเกิดปัญหานิดหน่อยนะ น้ำรั่วนะ ถึงน้ำจะรั่ว แต่คนไม่รั่ว <laughs> มีการเปลี่ยนน้ำค่ะแล้วก็เปลี่ยนน้ำตามปกตินะ การรั่วคือธรรมชาตินะ แล้วนี่เราก็จะมาส่งออเดอร์ของลูกค้ารายย่อยนะ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะในแต่ละวันนะ ในขณะที่เราส่งออเดอร์ก็จะมีเข้ามา10ถุง20ถุงเข้ามาเรื่อยๆนะแต่เดี๋ยวแอบไปดูฟาเดลกันหน่อยนะฟาเดลเปลี่ยนเสื้อผ้านะโป๊เปล่านะไม่โป๊นะโหจากเสื้อมันตัวใหญ่หรือคนตัวเล็กก็ไม่รู้นะกลายเป็นฮิปสเตอร์แล้วน้องฟาเดลนะดูโหจากแขนสั้นกลายเป็นแขนยาวนะยกนิ้วโชว์หน่อยนะ <laughs> ต้องบอกว่าโรงงานเรานะฮะแจกทั้งเสื้อทั้งเอี้ยมนะฮะแจกเสื้อแขนสั้นแขนยาวแจกเอี้ยมแจกทุกอย่างฮะยกเว้นแจกตังค์ <laughs> แจกตังค์ไม่ไหวจริงๆนะโอ้โหยินดีร่วมสร้างเป็นครอบครัวกับเราได้นะ ครอบครัวชามั้ยนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่แดนกรุงหรือทุ่งแดนไกลเอ๊ะเดี๋ยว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 คนนี้ใส่เอี้ยมเดี๋ยวเอี้ยมมันตัวเล็กไปเลย <laughs> พี่เมย์ใส่เอี้ยมแล้วเราเอี้ยมเราดูตัวเล็กไปเลยนะโอ้โหออเดอร์ทั้งหมดนะของพี่เมย์ปทุมธานี 7,573 ถุงโหไม่รู้จะมีเศษไว้ทำไมนะไม่มันจะลงล็อกพอดีนะ เดี๋ยวก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแม่ค้าแล้วก็จ้วงเอาอย่างเดียวครับใส่ไปด้วยแล้วก็นับไปด้วยนะ ในระหว่างที่เราขึ้นน้ำเราก็จะนับไปด้วยนะโอ้โหแม่ค้าเราวันนี้แรงดีจริงๆไม่รู้ว่ากินอะไรมานะอ๋อเมื่อเช้าน่าจะกินข้าวอะไรสักอย่าง แรงดีจริงๆ โอ้โห โอ้โห แม่ค้าเราดูว่าใส่ไม่ยั้งครับ ขึ้นไปนับไปนะแหมมีการนับสามนับสี่โอ้โหแรงดีจริงๆนะนี่เสร็จไปแล้วหนึ่งคันสองคันโอ้โหเสร็จแล้วสองคัน คันต่อไปนะมีการจะแย่แกล้งคนอื่นนะแต่เขาก็ลืมอีกเขาก็นับกันอยู่แล้วไปแกล้งเขานะ แกล้งเสร็จแล้วก็ช่วยต่อนะเอาล่วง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 อุ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้โหไม่รู้ว่ามาช่วยงานหรือว่ามาช่วยทำลายของนะเอาล่วงเนี่ยเอ้าโอ้โห จะเรียกว่ามาช่วยดีป่ะเอาล่วงอีกแล้ว โอ้เสร็จไปแล้วน่าจะไปเป็นคนใส่รถนะน่าจะไปเป็นคนยูรถก็พอแล้วไม่น่ามาช่วยนะโอ้ยิ่งช่วยยิ่งถัง นี่ดูเขาตั้งใจนะแม่ค้าวันนี้ โอ้โหเราจะหาดูได้ยากนะภาพนี้นะภาพที่แม่ค้าอุ้ยไม่นี่ ใส่รถไปเก็บละ พี่พัก รถกับพี่พักนี่อะไรใหญ่กันแล้วนะ <laughs> โอ้โหแม่ค้าเรานี่มาแล้วคันต่อไปสตรอเบอรี่กับ โกโก้น่ะสายตายังดีอยู่น่าจะเป็นโกโก้นะเราฟิตแข็งมาให้ทุกมัดทุกถุงแล้วนะ ในหนึ่งถุง จะมี30เอ้ยไม่ใช่ในหนึ่งมัดจะมี30ถุงโอ้โหสมองกลับกรอกกันไปหมดละ <laughs> โอ้โห ในระหว่างนี้ก็จะขึ้นกันไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเสร็จนะครับ เราก็ ต่อไปนี่เป็นชาเขียวแอปเปิ้ลแล้ว ในหนึ่งมัดจะมี30ถุงนะไอ้รถคันเหลืองนี่จะเป็นเมนูพิเศษข้าวโพดนมสดนะใช้เยอะจริงๆนะ นี่อุ้ยไม่ขายเยอะน้ำแข็ง ไม่อยากจะเชื่อนะแรงปุ๊บปุ๊บ แรงดีจริงๆอ่ะทดสอบที่สองโชว์ไปเลย ฮึบ อึ๊บ โอ้โหแรงเหลือเอาไปต่อนะ ยังไม่พอนะทำทีว่าจะไปยกแล้วพี่เต็กดมอะไรดมอะไรท่า <laughs> ดมว่าน้ำแข็งหอมหรือเปล่านะว่าผ่านอย.ไหมนี่แม่ค้าเราโชว์ลูกที่สาม อึ๊บ ไปแล้ว ต้องบอกว่าหาดูได้ยากภาพนี้ยังไม่จบนะแม่ค้าเรา โซยต่อลูกที่ห้า พี่เป็กมาช่วย นี่ดูโชว์ลีลาการยกน้ำแข็งเธอก็บุ๊บ มีการเจงเกอมองด้านบนว่าทันฉันหรือเปล่านะนี่ชุดแก้วฝาหลอดที่เรามีให้ครบนะคะไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้วมีให้ครบเลยชุดแก้วฝาหลอด เพียงแค่ จ่ายกระตังแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรละรอตักน้ำเทขายอย่างเดียว <laughs> ง่ายเกินโอ้โหนี่แม่ค้าแล้วว่า ช่วยกันขึ้นแก้วมารอบนี้พี่พักตัวก็หลังพี่พัก ไข่ใหญ่กันนะ <laughs> โอ้โหพี่พักนี่ถึงตัวจะจี๊ดแต่ว่าแรงดีนะไม่ธรรมดานะคนคนนี้ นี่แม่ค้าเราเล่นของหนักนะโหรอดหนักนี่แง่การยกเล่นกล้ามเล่นกล้ามโหทำอย่างนั้นหนักจริงๆนะโอ้ยดูเนี่ยติดเล่นด้วยนะแม่ค้าเราติดเล่นนะไม่ เมื่อมาแรงจะเสร็จนะวันนี้ โอ้ยปิดประตูให้เขาด้วย ปิดประตูให้เขาด้วยนะโอ้โห ใจดีจริงๆคนคนนี้ปิดเต็นท์มั้ยนะทำทรงทำทรงปิดนี่เขาต้องสอนนะ นี่อยากเรียนรู้อยากเรียนรู้ว่ารถตู้เทลเขาปิดประตูยังไง <laughs> นี่บ๊ายบายเอาหมดแล้วครับพี่เป็ดปทุมธานีคลอง5 คลองหลวงนะ โอ้โห มีการมาโบกรถด้วย เป็นคนยกน้ำแล้วก็เป็นจราจรด้วยนะ โอ้แปลกไหมครับโบกมือบายบายนะ เจอกันที่ปทุมธานีคลอง5 คลองหลวงนะ ไปแล้ว โอ้ยโรงงานชามั้ยของเรานะ แล้วก็เขากลับไปแล้วแล้วก็จะเก็บ นานทำความสะอาดนะ เดี๋ยวมีออเดอร์ต่อไปมานะ เราก็ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะ เราก็เก็บทำความสะอาดถู